มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรายังอยู่กับภารกิจ Global Event Polarity Switch ภารกิจคนสองหัวบวกและลบ ทุกครั้งที่เราเล่นและเลเวลเราอัพ เราจะได้อีกหนึ่งดาวแดง ดาวแดงนี้วันนี้ผมจะมาซื้อกล่อง NAMED ITEM ทั้งหมด 20 กล่อง ก่อนที่เราจะเริ่มซื้อกล่องขอทบทวนก่อน ภารกิจ Polarity Switch จะมีภารกิจให้เราทำอยู่ทั้งหมด 4 วัน แต่ละวันเราก็จะเก็บดาวแดง รวมๆกันแล้วก็จะประมาณ 54 ดาวแดง แต่ผมเล่นไปเก็บเลเวลไปก็ได้ประมาณ 163 ดาวแดง ก็เลยว่าจะซื้อ NAMED ITEM ให้หมดเลย ไปที่ร้านค้าแลกของ อยู่ด้านหน้า White House ไปที่ NAMED ITEM กล่อง NAMED ITEM ใช้ประมาณ 8 ดาวต่อ 1 กล่อง งั้นเหมาเลย 4 5 แล้ว15 กล่อง เอาให้หมด โอเค ครบ 20 กล่อง ได้เวลาเปิด เดี๋ยวหาที่มืดๆ ฉากหลังมืดๆ เดินไปข้างในสักหน่อยแล้วกัน โอเค ตรงนี้น่าจะได้แล้ว งั้นเรามาเปิดกล่อง NAMED ITEM กัน กล่องที่ 1 Force Multiply กระเป๋าสายสกิล ดาโบรานี่ กริป ก็ปืนอยู่ไม่เท่าไหร่SMG ไม่เอา ผ่านก่อน เดี๋ยวเรามาดูค่ากัน เฮ้ยนี่ถุงมือตัวนี้เยี่ยม Dead Grip ตัวนี้มาบ่อยจริงๆสำหรับ Name Item ผม Name Item ก็คือไอเทมที่มีชื่อสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว Talent ก็จะมี Perfect ติดมาทั้งหมด Battery Pack ผ่าน New Reliable ไปต่อ Zero F Perfect Unbreakable เยี่ยม Matador นี่แหละที่หลายๆคนใฝ่หา Perfect Spark นี่ได้มาอีกอัน Dead Clip The Gift ได้มาอีกอัน เยี่ยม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  ได้ไรเฟิลมาอีกตัว ปืนนี้แรงมาก Perfect Boomerang ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องมาดูค่า มีแดงๆติดมา เหลืออีก2สายเดินตบเลย เมเล่ตัวนี้ อีกหนึ่งชิ้นสุดท้าย ได้ปืน ที่ไม่ค่อยได้ใช้ โอเค มาดูค่ากัน เริ่มจากปืนก่อนแล้วกัน Glory Dash ค่าสวยเก็บไว้ก่อน อิมิไล โอเค ตัวล่างสวยกว่าเนาะ ลบได้ไหมโอ้โห ค่าเต็มเชียว เกือบก็อตโลเลย เก็บ อันนี้น่าเก็บ แต่จะใช้ไหมอีกเรื่อง คงเป็นหลายคน เก็บก่อน แล้วกระเป๋าก็จะเต็ม นี่ Perfect Boomerang เสียดายค่าไม่สวย มาดูที่เสื้อกันต่อ โอเค Door Kicker คนถีบประตู Perfect Efficient น่าใช้ เปลี่ยนตรงกลางสักนิด เป็น Armor Regen สวยเลย ที่ใช้บ่อยที่สุดสำหรับผมก็จะเป็นตัวนี้ Perfect Unbreakable เปลี่ยนค่ากลางสักหน่อย เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวมาว่ากัน ซองปืน นี่ไงครับ Blue Out 500% Melee Damage เดี๋ยวต้องไปลอง ยังไม่เคยใช้เท่าไหร่ เดินตบนี่คงตาย ใช้คู่กับ Sweet Dream นี่คงสวย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บไว้ก่อน มาดูที่ถุงมือกัน ตัวนี้นี่หลายคนต้องการ ไป optimize สักหน่อยก็สวยเลย ได้ Armor on Kill 10% นะ ฆ่าได้ก็ได้เกาะกลับมา ทีนี้มาดูที่กระเป๋า แบตเตอรี่แพ็ค อยู่ใน cover skill ก็ cooldown 15% แจ่มแจ่ม Force Multiply ก็ Perfect Combine Arm ก็เหมาะสมสำหรับปืนที่มี Instinct นี่มาทาดอ เปลี่ยน skill damage เป็น Critical Hit Damage ก็แจ่มแล้ว แล้วค่อย Optimize ที่เหลือก็เปลืองเหมือนกัน แต่ต้องมี Percussive ได้ Perfect Tech Support skill Q ต่อไปก็ skill ก็จะ damage เพิ่มขึ้นเยอะ นี่ The Clip Perfect Vigilant เพิ่ม damage มาอีก 25% แจ่มแต่ค่านี่สิ ไม่ค่อยสวย อีกตัวสวยสวย เปลี่ยน Repair Skill เป็น Critical Hit Damage ก็แจ่มแล้ว แล้วก็เอาไปยิงหัวให้หมดเลย Headshot ครบแล้ว 20 กล่อง ทีนี้ก็ต้องไปเสาะแสวงหาเพิ่มเติม เก็บเลเวล เอาดาวแดงมา ใครยังไม่เก็บก็รีบนะครับ จะหมดเวลาแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Everything is priced to move.